สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้นงนำเสนอเรื่องการย้ายต้นแอปเปิลนะคะ ที่จริงไม่เจตนานะคะ ให้พ่อมาขุดย้ายนะคะ ตอนขุดก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ พอขุดเสร็จแล้วนึกขึ้นได้ก็เลยทำคลิปนะคะ อันนี้ขุดมาแล้วนะคะ มันอยู่ในที่ร่มนะคะ ปลูกมา3ปี4ปีแล้วนะคะเนี่ยประมาณ4ปีกว่าได้นะคะต้นนี้ มันก็ไม่ยอมออกลูกนะคะ เป็นพันธุ์แอนนานะคะ ซื้อมาแพงนะคะ ต้นนี้ เป็นพันธุ์หลางรากนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ทีเนี้ยคือมันอยู่ในที่ร่มนะคะ หลังต้นกล้วยนะคะ มันก็จะไม่ออกดอกนะคะ แอปเปิลชอบแดดนะคะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะ เอามาปลูกในที่โล่งๆนะคะ ก็เลยทำการปลูกใหม่ค่ะ ให้พ่อขุดให้นะคะ นงก็จะเป็นคนปลูกเองนะคะ ก็ปลูกง่ายๆเลยนะคะ ขุดหลุมไว้แล้วก็เอาดินกลบรากมาเลยค่ะ ต้นแอปเปิลชอบแดด 100% นะคะ ถ้าอยู่ในที่ร่มก็ไม่ออกลูกนะคะ แถมแมลงก็จะมารบกวนด้วยนะคะ มีแมลงครั้งแรกที่ปลูกนะคะ แมลงเจาะต้นขาดเลยนะคะ แล้วก็แตกมาใหม่นะคะ มันก็อึดนะคะ เขาต้องใช้ยาฆ่าแมลงแต่เราไม่ได้ใช้นะคะ นี่นะคะ ถ้าสังเกตเห็นนะคะ มันขาดต้นไปเลยค่ะ แต่มันก็แตกมาใหม่นะคะ ก็จะเห็นรอยขาดนะคะ ตรงนี้นะคะ รอยที่หนอนนะคะ เป็นตัวหนอนปากแข็งนะคะ เจาะต้นขาดเลยนะคะ หนอนยาวๆปากแข็งๆนะคะ เราก็เลยว่าแมลงชนิดหนึ่งนะคะ ใบเบยแมลงมันก็กินหมดนะคะ ถ้าใบนี้ก็จะเป็นพวกแมลงกินหมดค่ะ ดูค่ะ กุ้นเลยค่ะ แต่วันนี้ได้รับข่าวดีนะคะ โทรไปหาแม่ตอนเย็น เขาบอกว่าแอปเปิลออกดอกแล้วนะคะ โอ้โห ปลูกเมื่อวันที่ 26 นะคะ 26 27 28 29 30 4 วันนะคะ แอปเปิลออกดอก ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ต้องหลายปีไม่ยอมออกนะคะ เขาว่าแอปเปิลออกดอก เราก็ดีใจ ก็คือมันชอบแดดนะคะ ชอบแดด เวลาอยู่กลางแจ้งกลางแดด ขนาดเราถอนรากไปนะคะ มันอึดนะคะ มันไม่เฉาไม่อะไรนะคะ แล้วก็รดน้ำมันนะคะ เผอิญก็มีฝนตกด้วยนะคะ เขาก็เลยฟื้นตัวได้เร็ว แต่ไม่อยากเชื่อว่าเวลาอยู่กลางแดดจ้าจัดๆนี้ออกดอกเลยค่ะ แต่จะติดลูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คือได้ทราบข่าวว่าออกดอกก็ดีใจแล้วค่ะ แอปเปิลปลูกง่ายนะคะ แต่ว่าที่ที่ปลูกตรงนี้ก็คือเป็นไร่ที่อยู่ห่างจากบ้านนะคะ ก็จะไกลบ้านก็จะไม่ได้รดน้ำนะคะ นอกจากเตรียมน้ำมารดนะคะ แต่แอปเปิลที่อยู่ที่บ้านมันก็จะรกนะคะ ด้วยต้นที่บ้านต้นไม้มันเยอะนะคะ ก็จะคงจะออกดอกยากค่ะ แต่ที่ตรงนี้ก็คือมันก็พอมีที่ว่างโล่งๆนะคะ ให้ได้รับแสงแดดนะคะ เราก็ปลูกต้นลูกไหนที่นี่ด้วยนะคะ10กว่าต้นนะคะ ที่เห็นไกลๆเล็กๆนะคะ อันนี้คือเรามาปลูกลูกไหนนะคะ เราก็เลยปลูกต้นแอป ย้ายต้นแอปเปิลด้วยค่ะ